สวัสดีครับ วันนี้ผมศักดิ์สวนผักพ่อครัวครับ จะพาทุกท่านมาชมแปลงผักไร้สารครับ เป็นผักอินทรีย์ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมครับ จะไปดูไอเดียการปลูกผัก การทำโรงเรือนแปลงผักครับ ตามไปเลยครับ สวัสดีครับพี่เล็ก
ครับ
จะขอมาเรียนรู้วิธีการปลูกผักนะพี่
ได้ครับผม
อันนี้คือพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะแยกแยกกล้าจากอ่าจากตะกร้าที่เราเพาะเอาไว้อะครับเพาะเมล็ด
อ๋อ จะมาลงในถาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะแยกเราจะเพาะจากอ่าในตะกร้าก่อน แล้วพอประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันเราจะเอามาแยกใส่ถาดหลุม
แยกเป็นต้นต้นไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ อันนี้เราเอาพิทมอสใส่ใส่ในถาดหลุม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ถ้ายิ่งชุ่มอ่ะ มันก็จะยิ่งดี
ครับ
ในการที่เราแยกกล้า การเพาะเมล็ดก็คือการเราก็เอาพิทมอสเนี่ยใส่ลงตะกร้าแบบนี้เลย สักเซนสองเซน ฉีดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาเมล็ดโรยเลย เราไม่ต้องกลบ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อโตแล้ว แต่ก่อนจะโตเนี่ย เราจะต้องเก็บเขาไว้ในที่ร่มสองวัน เขาถึงจะงอก ให้โดนแสงได้แต่ให้โดนแสงน้อยๆ ก็ประมาณสองวันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็เอาออกแดดได้ หมายถึงว่าแดดมันออก แต่ว่าพิทมอสตัวเนี้ยห้ามแห้ง เราต้องพ่นน้ำให้เขาอาจจะวันละครั้ง หรือ ถ้าช่วงที่อากาศมันร้อนมากเนี่ยอาจจะวันละสองครั้ง คือห้ามพิทมอสแห้ง ถ้าพิทมอสแข็งเนี่ย เอ่อเขาจะหยุดการโตเลย อันนี้เราจะแยกกล้าจากจากตะกร้าเพาะ ลงในถาดหลุมนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
แต่ละชนิดที่เราเพาะเอาไว้ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยจะมันยืด ก็คือแสงมันน้อยช่วงเนี้ย อ่า ฟ้ามันปิด มันจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแดด
ครับ
มันก็จะยืด เราก็อาจจะแยกตัวที่ยืดก่อน เพราะว่า ถ้ายิ่งยืดอ่ะ การที่เราจะเอาลงถาดอ่ะ มันจะยาก ถ้าคนทำไม่เป็นมันก็จะหัก เราก็แค่กดลงไปเฉยๆ ไม่เกินเจ็ดวันอ่ะเราควรจะแยก แต่ว่าอันเนี้ยพอมันยืดเราควรจะแยกก่อนเงี้ยถ้าเราแยกอย่างเงี้ย นะถ้าเกิดก้านมันยืดมากเนี่ย มันจะสูงเกิน
ครับ
พอสูงเกินพอยิ่งโตมันก็ยิ่งยืดยิ่งยืดมันจะไม่สวย แต่ถ้าเราก็จะมีวิธีการว่าถ้า ถ้ากล้ายืดเกิน เราก็จะใช้วิธีอาจจะใช้วิธีเจาะเข้าไปก่อน แล้วก็กดเข้าไปลึกๆ อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือฝังให้ลึกลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ แต่โดยปกติแล้วถ้าต้นกล้าไม่ไม่ยืดเนี่ย เราจะใช้วิธีกดลงไปแบบนี้เลย กดลงไปปุ๊บ มันก็จะลงไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะกดไปให้ถึงประมาณเนี้ย ให้ถึงประมาณเกือบโคน
ครับ
โคนใบ เพราะว่า ถ้ากดมากกว่านี้ มันจะงอกไม่ค่อยงอก เพราะว่าเราตรงตรง มันมิดผมใบเกินไป
อยู่ในนี้เจ็ดวัน ประมาณไม่เกินเจ็ดวัน
ใช่
มาอยู่ในนี้ด้วยอีกประมาณสัก
สิบสามวันอ่ะสิบแปดวัน
สิบแปดวัน
ไม่เกินยี่สิบห้าวันรวมกันใช่
อ่า อ่ารวมกันไม่เกินยี่สิบห้าวัน อันนี้เป็นถาดเพาะที่แยกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
อันนี้คือ ใช่ ก็คือตัวรุ่นเดียวกับตัวนั้น
อันนี้ประมาณกี่วันครับ
อันนี้ประมาณ อ่า วันนี้ที่สิบสี่ใช่ไหม พรุ่งนี้จะลงแล้ว จริงๆ พรุ่งนี้จะเอาสามารถเราสามารถเอาลงแปลงได้ แต่เราสามารถอยู่ให้เขาไปถึงได้ประมาณไม่เกินยี่สิบห้า พรุ่งนี้มันยี่สิบวันพอดี
อ่าครับ
เราก็อาจจะไปลงวันเสาร์อะไรอย่างนี้ได้
อืมครับ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแปลงมันอาจจะแฉะ
แล้วผักของพี่จะตัดได้ต้องอายุกี่วันครับ
โดยปกติเราตัด สี่สิบห้าวัน ไม่เกินห้าสิบห้าวัน
อ่า ไม่เกินห้าสิบห้า
เพราะว่าผักสลัดเนี่ยอายุถ้าห้าสิบห้าวันไปแล้วเนี่ยอาจจะขม แต่วิธีแก้ก็คือเราอาจจะใช้นมรส ใช้นมนมหมักรสหรือใช้นมสดรส
เริ่มปลูกครับ อันนี้ไม่เกินเจ็ดวันครับ
ใช่
รวมมาแปลงนี้ไม่เกินยี่สิบห้าวันครับ
อ่าฮะ
จากนั้นเราไปลงแปลงใหญ่ครับ
ใช่
ตามมาเลยครับ
ปกติมันจะเป็นตุ้มออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเจาะเขาลงไปธรรมดาแค่นี้ เจาะเขาลงไปแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาตุ้มใส่ลงไป แล้วก็ดินแค่นี้เองครับ
นะครับ เมื่ออายุผักประมาณ ยี่สิบห้า วันครับ เราจะเอามาลงแปลงแบบนี้ครับ จากนั้นผักของเราก็จะอยู่บนแปลงนี้ประมาณ ยี่สิบห้า วัน ไม่เกิน ยี่สิบห้า วัน
ใช่ เริ่มเก็บ อ่า อายุ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วัน สมมตินี่คือ นี่คือแปลงที่เราปรับปรุงแล้ว ปูฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เราอาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการ mark จุด mark จุดในการปลูกก็คือกดลงไปอย่างนี้ กดลงไปเลย อันนี้ถ้า ถ้า ถ้าทำแปลงใหม่ๆ ดินมันจะนิ่ม มันจะกดง่าย เนี่ยฮะ แล้วก็ mark จุดลงไปอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม mark ลงไปเลย แล้วเวลา เวลาเราปลูกอ่ะ เราก็เอาต้น เอาต้นมาใส่เลยแค่นี้เอง แล้วก็ดินกดเก็บเข้าไปเลยอย่างนี้ได้เลย
นี่นะครับ เป็นเครื่องมือการมาร์กหลุมของพี่เขาครับ
ทำหลุมปลูกผัก
ทำมาจากท่อ พี วี ซี ครับ
ทำง่ายๆ
ทำง่ายๆครับ อันนี้ห่างกันประมาณ
อาหารประมาณ ยี่สิบสอง เซน
ยี่สิบสองเซนครับ
รอบตัวยี่สิบสอง เซน แต่จริงๆอ่ะ เราจะทำยี่ถึงยี่สิบห้าก็ได้ แล้วแต่แปลงใครอยากทำขนาดไหน เราจะมี mark บอกไว้ตลอดว่า เราเพาะเมื่อไหร่ ปลูกเมื่อไหร่ เก็บเมื่อไหร่
ครับ
นะครับ อย่างแปลงนี้จะตัดได้วันที่สิบแปด แต่ด้วยสภาพของอากาศแล้วก็จนเจอไม่ค่อยมีแดดแล้วก็ฝนเนี่ยมันจะโตไม่มาก แต่ถ้าเป็นปีที่ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ ในในเดือนนี้มันจะโตมาก โตกว่านี้ โตได้ในระดับเป็นพุ่มใหญ่เลย
ที่พี่บอกว่าโตไม่เต็มที่อันนี้ประมาณกี่วันครับ ตอนนี้
จริงๆอันเนี้ย เอ่อ วันนี้วันที่สิบ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ อีกสี่วันน่ะคือเก็บต้อง ต้องตัดแล้ว
ต้องตัดแล้ว ถ้าเป็นปีที่แล้วคือต้องเป็นพุ่มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คือถ้า ถ้า ถ้าหน้าหนาวปีที่แล้วตอนนี้ช่วงเดือนเนี้ย คือจะมองไม่เห็นฟางแล้วอะ
ครับ
จะเต็มหมดเลย คือแปลงเนี้ยตัดเมื่อ เมื่อวัน วันกำหนดตัดของเขาคือประมาณวันจันทร์ที่แล้ว จันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ก็ยังจัดว่าถือว่าเป็นพุ่มเล็ก เพราะว่ามันออกแนวยืดซะมากกว่า อืม
พุ่มเล็กพุ่มใหญ่ข้อเสียมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่น้ำหนักครับ
ได้น้ำหนักอย่างเดียวใช่ไหมครับความอร่อย
ใช่ เหมือนกันทำอร่อยเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเราปลูกอินทรีย์เนี่ย เราไม่มีเคมีหนึ่ง
ครับ
เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงหนึ่ง รสชาติจะเหมือนกัน
แปลงผักนี้ทั้งหมดใช้พื้นที่กี่ไร่ครับ หรือว่ากี่ตารางวาครับ
อ่า นับเป็นงานก็ประมาณ สอง งานแต่ตอนนี้เรายัง
สองงาน
เรายังทำไม่ครบ สอง งาน เพราะว่า อ่า ด้วยภาวะของ เอ่อ ฝนมันตกมาก แปลงฝั่งนู้นน่ะ อ่า ก็จะรู้สึกว่าดินมันจะเละ เราจะต้องปรับปรุงดินใหม่ก่อน ก็เลยพื้นที่ก็อยู่ ถือว่าแป๊บงานครึ่งอะได้ ตอนเนี้ยที่ทำเต็มที่เลย
งานครึ่ง พี่ครับผมว่าปลูกผักเนี่ยคนปลูกเยอะมาก แต่ที่ยากกว่าปลูกผักคือการตลาด พี่ทำการตลาดยังไงครับ
จริง ๆ เรา เราไม่ได้ส่งพวก เอ่อ บริษัทใหญ่ ๆ
ครับ
เราขายลูกค้า ร้านอาหาร คนกิน เริ่มต้นจากไปขายตลาดเช้าหลังจวนผู้ว่าเพชรบุรีก่อนนะครับ จะเป็นการบอกต่อมากกว่า เริ่มต้นเนี่ยที่เราไปขายครั้งแรกเนี่ย อ่า ประมาณ ยี่สิบ โล ขายอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเนี่ย ก็ปริมาณก็เพิ่มขึ้น จนทุกวันเนี้ย ถ้าเรามี เรามีผักประมาณ ห้าถึงหกสิบ โล เราก็ขายหมด
คือเรามีกลุ่มลูกค้าตอนนี้มีลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
มี เรามีลูกค้าประจำด้วย แล้วก็ อ่า ในกลุ่ม ในการปลูกผักอะ พี่ไม่ได้ปลูกคนเดียว เรามี เรามีเพื่อน ๆ น้อง ๆ ที่ร่วมกันปลูกก็ประมาณ
ครับ
ห้า ไร่ รวมกันแล้ว ห้า ประมาณ ห้า ที่อะ
ทั้งห้าที่ไปรวมรวมกันแล้วก็ขายด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ เป็นกลุ่มเหมือนเป็นเครือข่ายในการปลูกผักปลูกผักสลัด
อืมครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยคืออินทรีย์หมด เราไม่มี ไม่มีเคมีเลย
แล้วก่อนปลูกผักเมื่อก่อนพี่ทำอะไรมาก่อนนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือทำงานในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ก็เป็นชิปปิ้ง ทำเอกสารต่างประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วก็ผันตัวมาทำเป็นกราฟิกฟรีแลนซ์ พอกลับมาอยู่ที่เนี่ย มันมีพวกปราชญ์อะ พวกศูนย์ปราชญ์ที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักเค เอ่อ ปลูกผักอินทรีย์อะไรพวกเนี้ย
อ่าปลูกผักอินทรีย์การปรุงดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆ ๆ ก็เลยเข้าไปอบรม จากที่ไม่เคยทำเกษตรเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกษตรเลย
ครับ
แล้วก็ทำจน หนึ่ง ปีผ่านไป เราเริ่มรู้แล้วว่า เออ การปรุงดินยังไง การทำปุ๋ยยังไง
ครับ
การเพาะยังไง การลงต้นกล้ายังไง อย่างเงี้ย มันก็เริ่ม เริ่ม พอปีที่ สอง เนี่ย มันก็เริ่มโอเคขึ้น จนถึงปัจจุบัน จริง ๆ ถ้าเริ่ม ถ้าเริ่มจริงอะปี หกศูนย์
ปีหกศูนย์เริ่มทำจริงจังปีหกศูนย์ถูกไหมครับ พี่เริ่มตั้งแต่แบบแปลงเดียวสองแปลงหรือว่าเริ่ม
อ่า ร ที่จริง เมื่อเมื่อเมื่อปี
เริ่มแบบนี้เลยครับ
หกศูนย์ เนี่ย มีแค่ สาม แปลงนี้แหละ
อ่า ปีหกศูนย์มีแค่สามแปลง
มีแค่สามแปลงนี้
แล้วก็มาขยายเป็นหลาย ๆ แปลงตอนไหนครับ
ก็หลังจากทำได้ประมาณครึ่งปี ก็ขยายไปฝั่งนั้นทั้งหมด
ก็คือปลูกเริ่มสามแปลงก่อนปลูกได้ผลปลูกปลูกเป็นปลูกได้ขายได้
ใช่ ใช่
แล้วก็เริ่มขยาย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีทั้งหน้าบ้าน แล้วก็โซนหลังบ้านแล้วก็ด้านข้าง
ด้านหลัง ใช่ แล้วก็ด้านข้าง
เอาจริง ๆ ตอนนี้เป็นสามแปลงหลัก ๆ ถูกไหมครับ
ใช่ๆเป็นสามพื้นที่
โอเคเป็นสามโซนนะครับ
สาม โซน ใช่
รายได้ที่ที่ที่เข้ามาจากการปลูกผัก
จริง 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 ๆ จริง ๆ รายได้จากการปลูกผักเนี่ย ถามว่าถ้าอยู่ได้ไหม มันต้อง มันต้องย้อนกลับไปว่าเรื่องของเปลี่ยนตัวเองก่อน ในเรื่องของ
อ่าครับ
เรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรที่ ที่ ที่มัน มันไม่จำเป็นเราก็ต้องลดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างสมมุติว่าเราต้องการเงินจากการปลูกผักเนี่ย อันนี้คือรวมทุกอย่าง cover อยู่ อยู่ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งอะไรเงี้ย อยู่ในประมาณ
ครับผม
หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน เนี่ย เราก็ต้องปลูกให้ได้รอบประมาณถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โล
ต่อรอบ
ต่อรอบ ต่ออาทิตย์
อ่า รอบนึงคือหนึ่งอาทิตย์ ต้องขายได้สี่สิบกิโล
ใช่ สี่สิบ ถึงโลขึ้นไป
ครับผม
นะครับ เราขายผักอะทั้งปีเราขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโล
สี่ สี่ เราก็ต้องคำนวณว่าในภายในหนึ่งรอบหนึ่งสัปดาห์ให้ได้อย่างน้อยขั้นต่ำสี่สิบกิโล
ใช่ ๆ อย่างทุกวันนี้เราก็ปลูกเท่าเดิม ปลูกในจำนวนประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ต้น เราก็ต้อง เอ่อ พยายามลดต้นทุนของเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรลงไปนะครับ เป็นเกษตรกรอินทรีย์อะ เราจะต้องมีแผนในเรื่องของการดูว่าฤดูกาลเป็นยังไงด้วย แล้วมาลดต้นทุนลดอะไรค่าใช้จ่ายตรงไหนได้ ปกติแล้วเราจะต้อง เราจะต้องมีการพักดิน สมมุติว่าเรา เราเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ย เราจะต้องพักดินประมาณ สามถึงห้า วัน
อันนี้ก็เป็นดินที่พี่ปรุงเอง
ใช่ ๆ ทุกวันนี้มันเป็น มันเป็น มันแทบจะเป็นปุ๋ยทั้งแปลงแล้วแหละ เพราะว่าทำมานานแล้ว
ก็คือแปลงนี้ตัดเก็บเกี่ยวเสร็จพักดินไว้ห้าวัน จากนั้นก็สามารถใช้ดินนี้ปลูกต่อได้เลยโดยการผสมปุ๋ยลงไปใหม่
อ่าใช่ เรา เราจะไม่ เรา เราไม่จำเป็นต้อง อ่า เปลี่ยนดิน การเปลี่ยนดินเนี่ยอาจจะลักษณะถ้าเปลี่ยนดินอาจจะเปลี่ยนในลักษณะที่ว่าถ้าดินมันนานมากแล้วมันเกิดโรคซ้ำๆซ้ำๆตลอดเงี้ย อ่า โรคของพืชตรงนี้ก็คือโรคใบจุด โรคโคนเน่า รากเน่า ช่วงนี้จะเป็นโรคใบจุดเยอะ
ที่ผมว่าผักไร้สารเนี่ย เวลาเราปลูกใช่ไหมครับ มันจะมีพวกพวกแมลงอย่างเช่นว่าหอยทากอะไรอย่างนี้มีมีผลไหมครับ
มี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  มีผลครับเพราะว่า
อ่าแล้ว
เพราะว่าอย่างที่ อย่างหายหายไปเนี่ยก็คือเรา เรา เราถูกหอยทากกิน
แล้วพี่ดูแลแบบ
ถ้าหอยทากแล้ว
รับรับมือรับมือกับหอยทากยังไงครับ
หอยทากต้องจับครับ หรือไม่ก็ใช้ขี้เถ้าโรย โรย โรย โรยรอบรอบแปลงเลย
อ๋อครับผม
โรยโรยโรยตาม ตามขอบขอบแปลงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าช่วงฝนตกเนี่ย มันก็โรยไปก็ไม่มีผล เราก็ต้องใช้วิธีจับ อย่างหนอนเนี่ยก็จับ
ครับผม
ในการเดินดูแปลงเนี่ย เราจะสังเกตว่าถ้าหนอนลงผักเนี่ยก็คือเนี่ยก้านใบของผักของผักจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับโดนหนอนกิน แล้วเราจะต้องหาว่าหนอนอยู่ในนี้หรือเปล่า เราใช้วิธีจับหนอนเอา เพราะหนอนเนี่ยจะกินแบบแล้วเป็นแบบนี้อยู่ใต้ใบนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมาถึงโคนใบ เนี่ยโคนใบก็จะเสีย เนี่ยหนอนครับเนี่ย เนี่ย
อันนี้เป็นหนอน
พวกเป็นหนอนผีเสื้อตัวเล็กอะครับ จะลำบากมากตอน ตอนที่มีหนอนแบบนี้ลงเนี่ย เพราะว่าเรา เราไม่ทันเขาอะ คือเวลาเขากินเขากินเร็ว เนี่ย อย่างกินเนี่ยกินเร็วมาก กินผักเร็วมาก
หนอนกับหอยทากอันไหนน่ากลัวกว่ากันครับ
ถ้าหอยทากตัวใหญ่อะ ก็คือเขาก็จะกินในลักษณะที่ว่าคือหนึ่งอาจจะช่วง ช่วงลงใหม่อะจะน่ากลัว แต่ถ้าโตผักโตแบบนี้แล้วเนี่ยหนอนน่ากลัวกว่า
แล้วเรื่องระบบน้ำของพี่จัดการยังไงครับ เป็นระบบระบบแบบไหนใช้แบบ
ระบบ เรา เราเดินรถครับ ใช้ฝักบัวเดินรถ ใช้ปั๊มจุ่มดูดน้ำจากในถังที่เราเก็บไว้
ครับ
แล้วเราก็ใช้บัวต่อเดินรถ แค่ให้น้ำมันผ่านไปก็พอ ที่นี่เราไม่มีบาดาล เราใช้น้ำประปา แต่ว่าเราต้องเปิดน้ำประปาพักไว้ประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง เพื่อให้คลอรีนมันระเหยออกไป
สองถึงสามชั่วโมง
ใช่ แต่ถ้าแดดดีๆก็ประมาณชั่วโมงก็ได้แล้ว แต่ที่นี่เรามีปั๊ม เรามีถังเก็บน้ำก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นอะบางทีเราไม่ต้องพักเลยก็ได้
อ่า ก็คือมันพักอยู่ในถังเก็บน้ำอยู่แล้วเอามาใช้ได้เลย
พักอยู่ในถังเก็บน้ำ ใช่
แล้วการรดของพี่คือรดเช้าเย็น
เราจะรดแค่เช้ากับเย็น อ่า อย่างเช้าเนี่ย อ่า เราจะรดประมาณ อย่างที่ทางทางที่สวนนี้นะ สวนอื่นก็อาจจะเทคนิคต่างกัน
ครับ อ่า ครับผม
ที่นี่ก็จะมาประมาณพอแดดสักเก้าโมงเราจะเริ่มรด
ครับ
เราจะเริ่มรด รดจนชุ่มเลย แล้วเราก็จะมารดอีกทีหนึ่งประมาณสี่ถึงห้าโมงเย็น ในวันที่แดดจะแรงๆ แต่ถ้าฝนตกทุกวันแบบเนี้ย เราก็อาจจะไม่รดเลยทั้งทั้งไปพักไปเลยสองวันสามวันได้
พี่แล้วในกรณีฝนตกอย่างเงี้ย ใบมันโดนดินใช่ไหมครับ จำเป็นต้องล้างไหมครับ
ปกติอะเราปูฟางเพราะเรื่องการการเรื่องของดิน ป้องกันเรื่องการที่ให้ดินมันขึ้นมาทำให้ผักมันเลอะอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเลอะอย่างเงี้ย
ครับผม
ผักจะไม่ค่อยเลอะเพราะว่าถ้าเราถ้าเรามีฟางปูเนี่ยให้ฝนตกไงมันก็จะไม่เลอะและอย่างเงี้ยเราล้างออกง่ายเพราะว่าพอโดนน้ำอะมันเป็นดินที่สะเก็ดดินมันจะล้างออกได้เลย
แปลง แปลงนี้พี่ใช้อิฐบล็อกธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพี่ทำยังไงให้มันไม่ล้มครับ
เรามีไม้หลักปักอย่างเงี้ยเรามีไม้หลักปัก
ก็คือวางลงไปแล้วก็เอาไม้ปักไม่ให้ล้มใช่ไหมครับ
เหลา ใช่ปักปักแค่ก้อนละสองสองจุด
ครับ
สองจุดสองจุดแล้วหลังๆเนี่ยเอ่อพอดินเนี่ยที่เราพรวนดินไปเรื่อยมันก็ไหลออกมาข้างนอกมั่งมันก็เลยดันไว้แค่นั้นเอง
ครับอ๋อ ครับ
เคลแดงชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้แต่อันนี้คือเคลสีม่วงก็คือคือ scarlet kale ครับคนนี้เป็น scarlet kale อันนี้กำลังกำลังปลูกลองปลูกอยู่เพราะว่าปกติอะปกติที่สวนเราจะขายแต่เคลสีเขียว
อ๋อ อันนี้คือเป็นรุ่นทดลองใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าแปลงนี้กำลังทดลองดูว่าเราปลูกแล้วมันจะโตแค่ไหนเพราะปกติที่สวนเนี่ยที่ปลูกอยู่ตอนนี้มันจะมีแค่เคลเขียวกับเคลไดโนอันนี้อันนี้จะเป็นเคลเคลไดโนที่เราปลูกอยู่แต่มันก็เริ่มเริ่มตายไปเยอะแล้วล่ะเหลือแค่สองสามต้นอายุมันประมาณอยู่ได้มันสองปีมันก็จะสูงเรื่อยๆเราตัดไปขายครับในห้างหรือหัวหินในแล้วก็ในกรุงเทพจะขายอยู่ประมาณโลละหกร้อยบาท
กับตัวเคลใบหยักอันไหนแพงกว่ากันครับ
ราคาเท่ากันครับ
เท่ากันใช่ไหม
ก็คือราคากิโลละหกร้อยบาทโดยการที่เราเราตัดไปขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ของเราอ่ะเราขายอยู่แค่กิโลละสองร้อยที่นี่
พี่มีแบบแปลงที่มีโรงเรือนนะครับ แล้วก็หลังบ้านไม่มีโรงเรือน
อ๋อ
มันต่างกันยังไงครับ
จริงๆถ้าถ้าทำโรงเรือนเนี่ยเราทำเป็นหลังคาพลาสติกกัน ยู วี จะดีที่สุดในสำหรับหน้าฝน
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่มีหลังคาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องตอนหน้าฝนเนี่ยฝนมันจะกระแทกผักก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นคือมันจะแบะแบะไม่สวยเพราะว่า
อ่า หมายถึงว่าใบ ใบช้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใบช้ำแล้วก็แบะแบะไปหมดเลยเพราะว่าเนี่ยโดนฝนกระแทกหมดเลยพวกนี้ที่หักหักพวกนี้ก็โดนฝนกระแทกหมด
แล้วแบบแบบนี้จะฟื้นไหมครับ
ถ้าฝนไม่ซ้ำลงมา ก็ฟื้น ถ้าพูดถึงโรงเรือน อย่างโรงเรือนนี้ก็คือเรามุงด้วยมุ้งลวดไนลอน
อ๋อ เป็นมุ้งมุ้งลวดไนลอน
อันเนี้ย อันเนี้ยก็จะ safe ในเรื่องของการฝนกระแทก
ก็คือฝนลงเหมือนเดิมปกติ แต่ว่าจะลดปริมาณความแรงลงใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือลงมาแล้วมันจะกระจายออกเป็นเม็ดฝอยๆ แต่อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเม็ดหนาๆเลย สแลนจะช่วยไม่ได้ดีเท่ากับมุ้งแบบนี้ แต่ดีที่สุดคือพลาสติกครับ พลาสติกใส มันก็จะมีปัญหาแค่ เนี่ย แค่ช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าร้อนเราจะคุมได้ในระดับหนึ่ง ก็คือเรารดน้ำช่วยเขา หน้าร้อนไม่ค่อยมีปัญหา
ผมว่านะครับ การปลูกผักให้ดีให้ประสบความสำเร็จ ให้ผักโตสวยครับ สิ่งสำคัญก็คือการปรุงดินครับ พี่มีหลักการปรุงดินยังไงครับ
การปรุงดินเนี่ยเราเราต้องทำทำหมักปุ๋ยไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยที่หมักไว้ก็ได้ครับ อันนี้คือปุ๋ยที่เราที่เราทำหมักมันก็จะร่วนอย่างนี้เลย ส่วนผสมก็จะมีขี้วัว มีแกลบดิบ มีแกลบดำ มีลำแป้ง โดยปกติของพี่นี่พี่จะใช้ของพี่เองเนี่ย พี่จะใช้ขี้วัวหนึ่งกระสอบ แกลบดิบครึ่งกระสอบ แล้วก็ถ้าไม่มีแกลบดำก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเราไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่เราใช้ฟางที่เราปูอยู่บนแปลงหลังเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย
ก็คือฟางเก่า
ฟางเก่าเอามาผสม แล้วก็มีลำ ลำก็จะใช้ประมาณสองกิโล
ครับ
นะครับ แล้วก็พวก อี เอ็ม กับน้ำกากน้ำตาลเนี่ยก็จะมีสัดส่วนก็คือน้ำประมาณสามสิบลิตร กากน้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะ
ครับ
อี เอ็ม ประมาณสองช้อนโต๊ะประมาณนี้ครับ
แล้วต้องหมักในกระสอบนี้
จริงอ่าถ้าถ้าถ้าเราใช้กระสอบเนี่ย
ทั้งหมดกี่วันครับ
เราเราจะใช้วิรายการอ่าเราจะใช้วันในการหมักที่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวัน หรือถ้าเรามือควักไปเนี่ยมันจะเย็นแล้วก็ใช้ได้ เราจะใช้ได้
พี่ออก หมักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันต้องมีการให้น้ำไหมครับ
ใช่
หรือว่า
ไม่ต้อง
ปิดกระสอบทิ้งไว้เลย
ปิดกระสอบทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ
สอบทิ้ง
ปิดกระสอบทิ้งไว้อย่างนี้ อันนี้คือเพิ่งทำเมื่อวันเสาร์ มันก็จะจะยังแฉะอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับ เนี่ยมันจะแห้ง แต่ว่าเนี่ยก็จะก็จะมีความร้อนด้วยอันนี้จะมีความร้อน เนี่ยยังร้อนอยู่ มันก็จะใช้ไม่ได้ก็ต้องอีกประมาณสองประมาณสองอาทิตย์ถึงจะใช้ได้ตัวนี้ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่กระสอบเก็บไว้ไม่ให้โดนแสง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน หรือถ้าเราเอามือล้วงเข้าไปข้างใต้แล้วเนี่ย หายร้อนก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่างเนี้ย พอเราทำปุ๋ยตรงนี้แล้วเนี่ย ดินน่ะ การปรุงดินจะเป็นดินดินอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ดินเหนียวมากอะ
หมายถึงดินที่ที่ดินที่บ้านที่บ้านเราในพื้นที่ของเราเองใช่ไหมครับ
ดินที่เราจะเอามาปลูก ใช่ เป็นดินที่อาจจะไม่ใช่ดินนา คือถ้าดินนามันจะเหนียวมากใช่ไหม
ครับ
อาจจะเป็นหน้าดินหรือดินดินทรายอ่ะ
อา ครับ
พวกดินที่ปนทรายมา มันจะร่วนกว่า
ครับ
ดังนั้นอ่ะ เราก็จะใช้ดินเนี่ย ผสมกับตัวเนี้ย เราอย่าไปคำนึงว่าถ้าเปลืองเปลืองเปลืองปุ๋ย โดยปกติแล้วพี่จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสลงของเรื่องการใส่ปุ๋ยว่าต้องเป๊ะๆไง คือถ้ายิ่งปุ๋ยเยอะธาตุอาหารก็จะเยอะขึ้นใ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 นช่วงแรกที่เราทำดินใหม่ๆนะครับ
อ่าครับ พี่ใส่ปุ๋ยยังไงครับ คือต้องคลุกเคล้าให้เข้ากับดินของเราไหมครับ
ต้องคลุกเคล้าครับต้องอย่างทุกครั้งเนี่ย อ่าเวลาเก็บเกี่ยวแล้วอ่ะอันเนี้ยเราถือว่าเราปลูกไปแล้วนะเรา
ครับ
ปรุงดินไปเรียบร้อยทุกอย่างเราปลูกผ่านไปแล้วประมาณสองรอบสามรอบเนี้ย
ครับผม
อ่าทุกรอบที่เราที่เราปรุงที่เราใส่ปุ๋ยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างแปลงเนี้ยเราอาจจะใส่ปุ๋ยแค่ประมาณสามลูก
ครับผม
สามลูกแค่นั้นเองจะจะอยู่ยี่สิบห้าวันสามสิบวันเลย
ก็คือระหว่างนั้นไม่มีการใส่ปุ๋ยอีกแล้ว
ไม่มีการใส่ปุ๋ยแล้วแต่เราจะลดด้วยน้ำหมักแทนอย่างพวกน้ำหมักปลาน้ำหมักนม
อ๋อ น้ำหมักนี่ก็ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทำเองหมดเราก็จะหมักเองหมดเราจะใช้ใช้ปุ๋ยครั้งเดียวเราไม่เราจะไม่มีการมามาเติมเติมปุ๋ยให้กับผักสลัดอีกแล้วแต่ถ้าผักอื่นเนี้ยอย่างพวกเคลก็อะไรเงี้ยเราก็จะเพราะอายุเขาอยู่นานเราก็จะเพิ่มปุ๋ยให้เขา
ใครที่กำลังมองหาไอเดียโรงเพาะครับ สามารถดูไอเดียนี้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ โดยการใช้เสาปูนครับ จากนั้นพี่เขาก็ใช้ท่อ พี วี ซี ครับ ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็มีข้อตัวงอครับ อันนี้งอ สี่สิบห้า องศาครับ จากนั้นก็ตีระแนงโค้งเลยครับ และจุดล็อกแบบนี้ครับ ใช้ก้ามปูล็อก พี วี ซี ครับ โรงเพาะนี้ครับ เราสามารถทำเป็นโรงเพาะหรือว่าเป็นไอเดียของโรงเรือนได้เลยครับ หลังจากเรามีเสาแล้วก็ยึด พี วี ซี เป็นโครงเรียบร้อยครับ จุดนี้ครับ พี่เขาก็ใช้เหล็กครับ นี่ ใช้เหล็กครับ ยึดด้วยน็อตครับ จากนั้นครับ ตัวนี้ครับ พลาสติกมันจะมีอายุของมัน เราต้องทำการเปลี่ยนหลังจากประมาณสัก สองถึงสาม ปีครับ พี่เขาก็ใช้แบบนี้เลยครับ ครับ ตัวหนีบเลยครับ นี่หนีบเข้าไปแบบนี้ครับ ซึ่งสะดวกมากเลยครับ เมื่อเราจำเป็นต้องเปลี่ยนพลาสติก เราก็แค่แกะตัวนี้ออกครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของการพาชมสวนบ้านสวนผักไร้สารครับ ต้องขอขอบคุณพี่เล็กเจ้าของสวนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักอินทรีย์ การปรุงดิน การดูแลผัก รวมถึงไอเดียในการทำแปลงผักและโรงเรือนครับ สามารถติดตามสวนผักของพี่เล็กได้ที่เพจ บ้านสวนผักไร้สาร และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ และช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ